งานที่ทำด้วยมือนั้นถือเป็นศิลป์ การแกะพิมพ์สด นูนต่ำแบบโบราณ นั้นซ้อนเสน่ห์และความคลาสสิก เหรียญเก่าหลายๆเหรียญที่ทรงคุณค่านั้น นอกจากพระเกจิจะเป็นผู้ถ่ายทอดความขลังแล้ว อีกส่วนหนึ่งเกิดจากความตั้งใจ ขึ้นอยู่กับลายมือช่าง และความตั้งใจ งานทุกชิ้นต้องมาจากมือของช่างโดยตรง ทำให้ชิ้นงานนั้นเปลี่ยนไปด้วย จิตวิญญาณของช่างผู้สร้าง หรือที่เรียกว่า เอกลักษณ์ลักษณะ เฉพาะบุคคลของช่างแต่ละคน ที่ตั้งใจทำงานออกมาให้อย่างดีที่สุด ความตั้งใจควรมาจากมือช่างล้วนๆ โดยไม่มีเทคโนโลยีใดๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง งานมือกระเสานั้นที่จะแฝงไปด้วย ความคลาสสิก ความเข้มขลัง ความมีเสน่ห์ หูเชื่อมโบราณเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนการสร้าง ที่พบสามารถศึกษาได้จากเหรียญดาวเนื้อเงิน ที่นับว่ามีความคลาสสิกมากในปัจจุบัน เหรียญดาวที่ระลึกทำบุญ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดป่าอรุณธรรม หลวงพ่อชุมพรสันตสีโล จึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีสตอรี่การจัดสร้างเหรียญที่น่าศึกษาและยังมีประสบการณ์พุทธคุณที่น่าสะสมเช่าบูชาอย่างแท้จริง